คนคิดแม่เกดลูก
คนตั้งเลยคนตั้งเลยค่ะท่านผู้ชมทั้งสองกลาง เพิ่นมีเส้นไม่เกตมีเส้น
พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด กูบอกแล้วว่าอย่ามาขอกูอีก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ เจ้ แดงก็มาที่อยู่ ต้นโพธิ์ทองนะคะ มาที่ต้นโพธิ์ทอง มาเบิงโพธิ์ทองค่ะ โพธิ์ทองในวันนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม นี่ก็ ห้อยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้าง ต้นโพธิ์ทอง ใบโลนเนี่ยค่ะท่านผู้ชม ใบโลน สถานที่แห่งนี้ก็เคยโด่งดังฮือฮาผู้คนบ่มีหม่องสิจอดรถเนาะ ในเดือนที่ผ่านๆมา เพิ่นก็ได้เฮ็ดได้สร้าง ไว้ อุ้ยเอ้ยเจอเด้อ โอ้ยแล่นยาวยาวยาวโอ้ยคนขี้ลุก เอ้ย
ยังละ เจ้ แดงแล่นยาว
พุ่นน่ะ
แม่นหยังล่ะ
โอ้ยพุ่นน่ะ
ๆเฮ้ยคุณน่ะ
พุ่นน่ะเป็นสิบ
นี่หยังล่ะ
อยู่ในโกนพุ่นพุ่น แล่นลงยาวยาวยาวเมื่อกี้นี่ยังอ้ยู่ที่นั่นน่ะ
โอ พุ่นน่ะ ตุ๊กแก
ตุ๊กแก
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมสิบ่เห็นดอกโอ้ยคนคิงลุก
ไหนไม่ได้กวนเดี๋ยวโซ่ให้เบิ่ง
เฮ้ยย่านพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
สองตัวสามตัว
แล่น แล่นลิลิตสามหยังเป็นสิบ
เป็นสิบค่ะท่านผู้ชม
โอ้ย
บรรยากาศเงียบเหงาแห้งเนาะค่ะท่านผู้ชม
ตกใจ เป็นตาย้าน
หลังจากที่หวยบ่ถือเนาะ ตอนหวยถือนี่คนเต็มเลย
คนเต็มหนึ่งอยากให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม ว่าต้นโพธิ์ทอง นี้เป็นยังไง
เป็นจังใดกับภาพท่านผู้ชมมา
โอ้ เพิ่นสิขึ้นอีกบ่ แต่ว่ามียอดแหลมๆอยู่ดิ แต่ว่าหันสิบ่ขึ้นหนาดอก ยอด ยอดแหลมๆขึ้นอยู่ น่าสิขึ้นอีกอยู่นะ
อันนี้มันจะเข้าฤดูหนาว ก็เลยแบบอาจจะเป็นใบไม้ร่วงหรือเปล่าหันเด้มี
แมน แมนแมนมีอยู่
มีหยอดอยู่
มียอดแหลมๆอยู่
หันเด้
แต่ว่ามีใบหนึ่ง
มีใบอยู่
ใบหนึ่งเป็นสีชมพู
ค่ะ
มียอดหนึ่ง
เป็นสีชมพู
เป็นสีชมพูเนาะ
เงียบเหงาเนาะค่ะเลขก็บ่ถืออยู่นี่
นี่ค่ะ เด็กบ่ถือกับบ่มาหากูเนาะสิว่าเด่น
เลขว่าถือก็บ่มาเนาะ
ปูยาก็ได้
นี่ล่ะค่ะธรรมดาของมนุษย์โลก
เดือนสกาว
มองได้ดีมองได้เด็ด
ขอป่ะ
ขอไหม
ขอป่ะเฮาสร้างเงียบๆมันไม่ได้สักเพลง
ขอเลย ขอเลยเดือน ขอเลย หาหนึ่งบ่แม่นบ่เพิ่นเขียนนั่น เจ็ดห้าหนึ่งอยู่ข้างล่างนะ
อืม
ปูน่ะ
แม่นแม่นเพิ่นเขียนเจ็ดหาหนึ่งแต่ว่างวดนั้นเยที่มาน่ะเฮ็ดน่ะ
แม่น นี่เพิ่นเขียนเจ็ดหาเลี่ยงกันบัดนี้เพิ่นก็มันขีดหนึ่งอยู่ตรงขี้หินนี่
ค่ะ
งวดนั้นเฮาบ่ว่าหาหนึ่งหาหนึ่งมีแต่ว่าเจ็ดหาหาเจ็ด
ค่ะ
อืมแม่นอยู่แม่นอยู่
อือ ปู่เพิ่นคือบ่มาเฮ็ดอีกบ่ ปู่พามาขออีกนี่เด้อคันได้ยินแล้วก็ได้
เอาอันนี้
ที่ต้นโพธิ์ทอง
งวดนั้นที่เฮาเขียนมาเขียนหนึ่งกับเจ็ดอยู่นี่แหม
ค่ะ
เพิ่นว่าหาอยู่ในใจ
บ่
แต่คิดว่ามันดึงหาเจ็ดก็ได้เด้งวดที่แล้วคือมันออกสิบห้าน่ะงวดออกสิบห้าน่ะแต่ที่แรกมาเฮ็ดอยู่นี่ได้
ค่ะ
แปดเก้าเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าหาในใจเขาก็เลยซื้อหาแปดเก้าหลาย
อืม
แต่ว่าเอาหาไว้ในใจมันมาใส่กับหนึ่งอยู่พี่ก็มันก็ถืออยู่แต่ว่าเขาเอามันเอายาก
อืม อืม
แต่ว่าสิลองเฮ็ดบื้อนี้สีเสื้อเพิ่นลงมาแล้วก็ แต่ว่าเดือนสกาวสิบ่ซื้อเด้อ เด้อคือได้ตัวใดก็ซื้อซื้อเลยนะแต่ว่าห้ามซื้อเลยเจ้าของเฮ็ดเจ้าของห้ามซื้อ
ค่ะ
บ่ให้ซื้อ
ขอเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมลอง
อ่ะ
คือว่ามีลำโพงเขาคือบ่มีหยังมาล่ะ
ขอเบิ่งดู
เอาเอาโทรศัพท์หน่อยเฮานี่
โทรศัพท์นี่เด้ให้เดือน
โทรศัพท์เปิด
นะฮะ
สกาวขอคนเดียว เอามาเฮามาจุดธูปก่อน
ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปจุดธูปขออนุญาตเจ้าของสถานที่นี่
จุดธูปก่อน
ถือว่าถือกะ
เด้อค่ะมาเห็นคลิป
ขออนุญาต
เอาไว้เป็นแนวทาง
กันเลย
อืม
เนาะ
มีวาสนาที่มาพ้อนี่
ค่ะ
บ่เห็นตอนที่มันเดินสีทองเหลืองอลามเลยตอนเป็นสีทองเต็มหนึง
ตอนที่เป็นสีทองเดืองอร่ามคนก็เต็มเลยเด้
บ่ได้ถ่ายรูปไว้ ต้องกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆเนาะ คนนี่พุ่นหม้องจอดรถพู้นเต็มบ่มีหม้องจอด พู้นจอดไปฮอดพุ่นจอดไปฮอดพุ่น
แม่น คนจอดรถเต็มเลยกะ
อืม งวดนั้นเพิ่นบอกเจ็ด สี่หกเจ็ดหกสี่เนาะพองวดต่อมาเพิ่นมาบวงสรวงอีกรถบ่มีหม้องสิจอดคนบ่มีหม้องสิอยู่เบียดกัน
ก็คือจังว่าล่ะคันผู้ชมคันหม้องใดเลขถือคนก็ไปหลาย
อืม
แต่ว่าคันบ่ถือปุ๊บคนก็บ่ไป
แต่ว่าอันนี้เฮามาขอเอง
บ่มาเลยเนาะ
อันเฮามา
มาบ่
มา
ขอเอง
มาเฮาก็มาคือเก่า
ขอเอง
เขาเจ้าบ่มาเฮาก็มาคือเก่าค่ะท่านผู้ชม
อืม มาขอเอาเอง
เดี๋ยวให้พี่เดือนสกาวเพิ่นขอ
ขอได้ก็ซื้อเองนี่
แต่ว่าซื้อบ่ได้เด้อ
เดือนซื้อบ่ได้
ซื้อบ่ได้เด็ดขาด
เดือนสกาวเพิ่นสิขอ เพิ่นสิบ่ซื้อเด้อ
ปู่บอกว่าคันขอนำปู่แล้วห้ามซื้อปู่บอกเดือนเนาะ
ปู่เพิ่นว่าบ่ให้พี่เดือนสกาวซื้อ ออกซื้อๆซะวังกี้
สิว่ามันเป็นเคล็ดบ่แต่ว่ามันบ่แม่น
ลง ลงอยู่ดอนนึกว่าดาราทุกคนหอมรอมเดือนสกาว
<laughs> ไปเบิ่งคลิปเก่าติ
แม่นลงคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
โทรศัพท์เอาเปิดเพลงเนี่ยเจ๊โทรศัพท์มัน
ให้เดือนสกาวจุด
มีไฟแช็กบ่น่ะ
จะเครื่องเปิด
อืม เจ้แดงสิพาขอพรเนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นหยังล่ะ ฮะ ขนลุก เอ้า
เบิ่งน้ำคนขี้ลูกเจ้าเจ้าอยู่
อย่าไปใกล้เพิ่นเด้อ คนมีของนะ คนมีของอย่าไปใกล้เพิ่น พาขอพรเนาะค่ะท่านผู้ชม กำลังทำพิธีขอค่ะท่านผู้ชม
คนคิดไม่เกตลูก
คนตั้งเลย
ไปหมดแล้วเด้อนี่
อืม แสดงว่าเพิ่นมาแล้วเนาะ
อืม นั่นแหละ
เพิ่นมาแล้ว ขนคิงขนแขนเพิ่นตั้งเลยค่ะท่านผู้ชมทั้งสองข้าง เพิ่นมีเส้นไม่เกตไม่เส้น ถ่ายตามมือเด้อ
พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด กูบอกแล้วว่าจะมาขอกูอีก อืม สัจจะมึงคือสัจจะ
ได้ตัวได้ล่ะได้บ่ล่ะ
เขียนที่บอกว่าหันกัน
บ่บ่เห็นเลยว่าเขียนตัวใด
มีแต่สี่
สี่หกอันนั้น
สี่หกค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่านี่สามตัว
นี่สามตัว
สามตัวนะคะ
บอกเลยว่าจะมองข้างขวากันดีเลยเนาะ
ได้ยินอยู่เพิ่นหายแล้ว
สี่หก เจ็ด สามตัว
สี่หกเจ็ด
ห้ามซื้อคอยซื้อบ่ได้เลยแต่ว่า ต้องกลับมาเลี้ยงผลไม้เก่าอย่างกับหัวหมู ในธรณีนี้
อืม
ต้องกลับมาเลี้ยงผลไม้เก้าอย่างกับหัวหมู จำซอยกันเด้อคันออกมาสี่หกเจ็ดนะคะ เนาะ
บ่ได้ซื้อแน่นอนบ่ได้สักบาท
ก็ซื้อกลับไปกลับมาเอา
ซื้อบ่ได้เลยคอยนี่
เจ็ดหกสี่
เดือนสกาวซื้อบ่ได้
เป็นเลขที่มักพร้อม
เป็นเลขที่พี่เดือนสกาวเพิ่นมัก แต่ว่าเพิ่นจะซื้อบ่ได้
ดีนะที่ท่านได้ซื้อ
ท่านผู้ชม สี่หกเจ็ดเนาะ สามตัว ค่ะ
สี่หกเจ็ด
เห็นแต่ขีดลงมาจั่งซี้แล้วก็ขีด
ค่ะ
หนังมันไม่ใช่
กับสองตัวกับสี่หก
เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลัง
หน้าแดง
ไปเบื้องหน้าสดเดือนสกาวด้วย
บ่แม่นหน้าสดหน้าแดงจึ่งครึ่งอยู่
หน้าแดง
อืม
พี่เดือนสกาวหน้าแดงขึ้นเนาะ
เพิ่นก็ ปู่ก็เขียนให้แล้วเนาะ
ค่ะ
เขียนให้ตัวใด
สี่หกเจ็ด
สี่หก เจ็ด
สี่หกเจ็ด
อืม
แต่ว่าก็จะฟ้าลงคลิปก็ได้ ไกลๆมือยังลง
เขียนขีดมาจั่งซี้แล้วก็ขีดมาจั่งซี้
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดมากสิ เฮ็ดมากเสร็จแล้วก็ต่อขึ้นมาสิ
อืม
แล้วปากกาเขาจะเขียนให้
ค่ะ
มันตีหลายๆอย่างแต่ว่าตีในใจในความในใจเอง
อืม
ในใจคิดว่าเป็นสี่หกเจ็ดแต่ว่าต้องเอานั้นมามึงก่อนว่า
อืม แล้วเพิ่นเขียนให้จั่งใจอืมอืม
มันจะเป็นอะไร เพิ่นเอายากยากมันบ่ธรรมดาเด้
เขียนเว้าอยู่ว่าดูเลขเพิ่นน่ะมันเอายากแท้
อืมแต่หนูก็คิดว่าหนูอยากเว้าหาคือหยังหนูเว้าบ่ได้เพราะว่ามัน โตที่มันนั่นมองกัน
จำได้บ่ที่บอกว่าอันให้ย้ายอันย้ายขันไปเอาหิเอาหินนี่เอาก้อนใหญ่นี่เอาก้อนน้อยๆมาน่ะ
บ่
เห็นบ่
ได้บ่
อ๋อ
ยก็ได้คนน้อย
ที่ให้ก้อนหินนั่นน่ะ
เป็นไง
ก้อน
เราถืออยู่บ่
เอาก้อนใหญ่ก้อนคือ
เราถือถือหลายบ่
บอกยายคนนั้นเราก็รู้จักดอก
ย้ายเนี่ยถือ
มีแต่ยายนะ
นี่จะเล่านั่นถือกันบ่
นี่บ่เดียดเอาก้อนหินให้งวดก้อนนี่
ถือถึกหมดแล้ว ว่าทานนึงก็เอาอยู่หันเนี่ยก็ว่าอีหยังก็
อืม
อันว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านี่กับ
ตอนแรกพากันเบิ่งพากันเบิ่งเป็นเจ็ด
แม่นแม่น
กับนั่นนั่นก็ฝัน
เจ็ดเขียนเจ็ดห้าแล้วก็หนึ่ง
แต่ว่าย้ายว่าเขาเบิ่งเป็นหาหนึ่งว่าซั่น
บ่
แล้วก็ถือ
เจ็ดหนึ่งห้า
เลขเพิ่นมันเอาอย่างเฮาบ่ธรรมดาเด้
เฮาเดา เฮาเอาแต่เจ็ดห้าเจ็ดห้าเนาะ
เอาเราจะเจ็ดห้า
อือเฮาก็เอาแต่เจ็ดห้า
แต่ว่ามันยังได้เพิ่นก็ให้ตลอดเลยว่าแต่ว่า
หนึ่งตัวเจ้าของบ่มักบ่แนม
เพิ่นให้โชคเพิ่นอยู่นี่นะครับ
อ้าว
สิโอ้ยคอมมันนี่คอมคอมวันว่าสิคอมเมนต์ไปว่าสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ของพหัสน
บ่
อื้มแม่นอยู่
อยคิดตำอิดเนี่ยก็ฝันนี่น่ะ
คอมเมนต์ไปแหน่
ปูฝันดิเนี่ย
บ่
บอกปู่ฝันแล้วไปงวดนี่
ปูฝัน ฝันน่ะผู้น่ะไปบอกเพิ่นอยู่ดอนปูตาทุกว่าให้กำเด้อกำกำซะก่อนว่าซั่นกำปูเมื่อจังเปิดว่าซั่นปูเมื่อ
โอ้ อืมอืม
อืม
โอ้
ก็เห็น
เดี๋ยวพระมหาเลย่ศูนย์สี่เจ็ดเอ้า
สี เจ็ด เอามัน
เลขเขาได้
นั่น
คือเข้าศูนย์สี่
แล้วเนาะ
เออ
เจ็ด
อืม
ศูนย์สี่เจ็ดแล้วตัดเลนศูนย์สี่
กันไปเน้นอีกโอ้ยได้ไหม
โอ้
ถือเขาได้งวดนั้น หาเงินน่ะเห็นบ่
ห้าหมื่น
คือคือมันคือคือปกติเลขมันก็ถือยากอยู่แล้วเนาะ
มันมันไปเข้ากันเนาะ
อืม
แต่ว่ามาเปิดกระเป๋าหันเงินกับเขามาทั้งนั้นที่บ่เคยหันกับเขามาแต่ว่า
อืม
มันก็เป็นที่ความที่แบบว่าเออโชคดีอยู่มันก็ว่าว่ามันก็บ่ให้เฮาขาดเงิน เรื่องของเรื่อง
ก็ถือว่าโชคดีก็ถือดอกไม้ธูปเทียนคือเก่านี่ล่ะก็กลับมาอยู่นี่ล่ะ
นั่นล่ะก็นั่นละ
ค่ะ
ก็เท่านั้นล่ะ
อ่ะ
เฮาก็เฮ็ดได้ตามกำลังเฮาแหละ
ตามกำลังเขาเขาก็บ่ได้เฮ็ดเกินเขา
แม่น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 
จ้ะ
ปู่เขียนจังใดบางหนึ่งน่ะเขียนให้เบิ่งดู
มาเบิ่งค่ะท่านผู้ชมว่าปู่เขียนจั่งใด
อืม
ผู้เขียนลง
หม้องนั่งซะก่อน
คิดว่าเป็นสี่เป็นหกเป็นเจ็ด
หาหม้องนั่งซะก่อน
แต่ว่าที่เป็นเจ็ดเนี่ยมันมันเป็นที่จะเป็นหนึ่งก็ได้เป็นหยังก็ได้นะ
เบิ่งปู่เพิ่นว่าเพิ่นเขียนจังใดเฮามาตีเอาแต่ความรู้สึกเดือนว่าเป็นสี่หก
เออจ้ะ
แล้วอันที่คิดว่าโทษนะคะอันอันที่เราคิดว่าอยู่ในใจน่ะส่วนมากอันน่ะตัวที่อยู่ใน
เจ็ดเนาะค่ะ
แม่นแม่นตัวที่อยู่ในใจนะมันสิออก
ใจนั่นน่ะตลอดเลยแม่น สังเกตมาหลายงวดแล้วที่เราว่าอยู่ในใจน่ะ
แต่บไดีเขียนสี่หกเด้ แต่บไดีเขียนสี่หกเด้เพราะมันสิเขาก็เลขดัง
อืม
แต่ว่าเขียนที่แรกน่ะเขียนสี่หก อยู่หันละ เขียนจังสี่เลข เลขรอบแรกเนาะ แต่ว่า เออเฮ็ดมาสิเด้
อืมเห็นอยู่จังซี่
นี่ดิ นี่
อืม เออเห็นอยู่
แล้วเพิ่นก็มาวนอยู่นี่แม่
เออมาวน
แต่จำได้จำมือ
เขียนแล้วมาวน
เอ้าวนบ่
เจ้าของได้
แม่นเพิ่นวนเห็นอยู่ก็เลยว่าเพิ่นเขียนอีหยัง
เพิ่นสิวนอยู่จังซี่แม่นบ่
ขีดลงมาคือเลขหนึ่งนี่เพิ่น
แต่ว่ามันบ่แม่นหนึ่งเด้แต่ว่ามือเพิ่นเป็นจังซี่เด้
นี่ ขีดลงมาจังซี่
แต่ว่ามันสิเป็นจังซี่คือแล้วก็มาวนอยู่นั่นล่ะ
อืม
วน
วนอยู่นี่
ที่เข้ากันกับเลขศูนย์บ่
นี่ คำตีไปก็สิเป็นสองสี่หกนะ
มันสิเป็นหกนะแต่ว่าวนน่ะวนอยู่อย่างเดียวเด้
แต่ว่ามันเป็นสี่หก อืม
เพิ่นวนนั่นเด้
มาวนเพิ่นเห็นอยู่เห็นเพิ่นมาจังซี่แล้วก็วนมาจั่งซี้แล้วก็วนมา
วนอยู่หั่นล่ะ
แต่ว่าเลขสี่เพิ่นคือเขียนจังซี่บ่เนาะเว้าถึงน่ะ
วนวนวนอยู่จั่งซี้
ประเทศมากสิเด้ แล้วก็มาวนๆๆอยู่เนี่ย
มันจะตรงมองนี่
อืม
สอง สองสี่หก
แต่ว่ามือมือคันคันเป็นซี่ก็ต้องเฮ็ดจังซี่แล้วก็ขีดจังซี่แล้วก็ขีดลงมาแต่ว่า ในในในอันที่เขียนนี่มันก็จะเป็นจังซี่
ถ้าว่าเพิ่นสิเขียนยากยากเนาะ
ที่จริงเขาว่ามันเลขหกเพราะเพราะว่าเห็นมือเพิ่นอยู่ต้นท้ายเอาเพิ่น
อืม แต่ว่าคนรู้สึกน่ะข่อยว่าน่ะสี่หก
มาจั่งซี้ ไปเบิ่งในคลิปเด้อเพิ่นก็วน
สิเขียนว่าสี่หกล่ะติ
แล้วก็ กลับมาวนอยู่นี่
อืม
สี่ล่ะติ
อืม แต่ความรู้ในใจนะว่าสี่หก
อ๋อ
แต่มันเขียนเป็นตัวนี้ อีกตัวหนึงนั่น
เอา
นี่ดิ
อ๋อ อ๋อ
แต่เขาเลยคิดว่าเป็นสี่หกเจ็ด
นี่สี่ล่ะ อืมอันนี้นี่ถูกต้องแล้วนี่
อ๋อ
แต่ว่าบ่รู้เด้ตรงนี้นะนะแต่ว่าเลขเพิ่นมันยากแห้งอะนะ
แต่มันจะขึ้นมาสี่
เลขเพิ่นเอายาก
อืม
แม่เพิ่นเอายากเลยท่านผู้ชม
แต่ว่าตอนที่เขียนอันเดียวมันได้มาฮอดตรงนี้แต่ว่าวนมันอาจสิบ่สุดก็บ่รู้นะ
มาสี่แล้วก็หกแล้วก็ขึ้นมานี่
อืมเพิ่น
มันอาจสิบ่สุดก็บ่รู้แต่ว่า
อาจจะบ่สุดน่าจะเป็นแบบนี้แหละเนาะว่าสิขึ้น
นั่นล่ะ นี่ล่ะนี่ล่ะมันมีมันมีขึ้นอยู่
มันขึ้นอยู่ เอามันมาเด้อปู่เอ้ย
บ่ได้ว่าสิมาขอเด้
อ่า
บัดนี้ได้ว่าแล้วอ๋อมันก็ช่วงเงียบๆไว้เอาว่ะ เทิงเมื่อยเทิงบ่อยากเฮ็ดนะ
โอ้ย
เทิงร่างกายก็บ่แข็งแรง
ไปพูดแล้ว
แต่ว่าก็
ไปคนเรียบพุ่นน่ะ
สี่หกเจ็ดเนาะ
ความมันหลาย
เป็นเป็นแต่ไปคนเรียบพุ่นเด้ยาย
แม่นบ่เจ้าเป็นหยัง
โอ้ยเป็นไอแล้วก็ไข้แล้ว
อืม
เป็นแต่พูดแล้วไปคนเรียบพุ่นแล้ว
คนมันหลายมันก็เลยนั่น
ไปคนเรียบเท่านั้นพุ่นแล้วลุยน้ำลุยโคลนไปอัน
โอ้โอที่เฮา
อืม
ต้นยางไงน่ะ
ไปต้นย่างไง
นั่นล่ะยายเป็นแต่พุ่น
อืม
แต่ว่าก็ไข้อยู่
เดือนสกาวก็เป็นมื้อใดฮึ
ไข้บ่เดี๋ยวนี้
เดือนสกาวก็สิบ่แม่นติ
โอ้
เป็นอยู่วัดศรีดาราม
เป็นอยู่ศรีดาราม
เป็นอยู่ศรีตาราม
เอาสลองสุดสลองเพิ่นไปโอะบัดนี้ก็เลยไป
ไปฉลองชุดเพิ่น
ขอทรัพย์เพิ่นมันมันก็เลยแบบ เพิ่นก็บ่สิว่าเฮาตัวว่าหยังก็บ่รู้แต่ว่า มันเจ็บไปเบิดเด้ปวดไปเบิดเลยเพิ่นลงเพิ่นลงแห้งเพิ่นดีใจแห้งเนาะแม่เนาะ
อืม
แฮง
เพิ่นดีเพิ่นแห้งเพราะว่าเป็นวังเพิ่นเลยบ่แม่นเพิ่น
ลงแฮงโพด
มันสีดาร้านอยู่บ้านไหน
ดีใจ เพิ่นใส่สลองสุดเพิ่นน่ะแหม
บ้านคำสีดา
เพิ่นเอาสุดไป
งามเนาะ
คำสีดา
เปลี่ยนน่ะ เพิ่นดีใจ
โอ้เพิ่นสิเปลี่ยนชุดบ่
บัดนี้เพิ่นก็เลยลงมาเลยเออเพิ่นเปลี่ยนสุดสลององค์บัดนี้เพิ่นก็เลยมาผ่าน
มันเป็นวังเพิ่นเด้
เออพอเพิ่นผ่านปึ๊บนี่ข่อยปวดเจ็บปวดไปเบิดสองมื้อสองคืนข่อย
เดือนสกาวเพิ่นก็ไปเปิดอยู่นั่น
บ่ได้ไปไสเลย ข่อยก็ลงอยู่หันเลย
ปู่เปิดให้ คิดว่าเป็นนำปู่
หลังจากหันมานี่ นี่ ข่อยว่าโอ้ยแม่ข่อยบ่ไหวแล้วข่อยคือเจ็บปวดแห้งแท้รู้เลย
อืม
เออ ช่วงเพิ่นลงมันมันมันปวดไปเบิดเลยแบบว่าโอ้ แต่ยังไข้แล้ว
ใครเราหลานบ่เป็นหยังดอก
แต่ว่าเพิ่นว่าอยู่นำเพิ่นบ่ต้องห่วงดอกมันสิย้านอิหยังหั้นนะว่า
เพราะวังใหญ่เพิ่นอยู่นั่นเดือน
นั่นแล้วตามต่อ
เพราะมันมัน
สกาวปู่เปิดให้อยู่นั่น
มันมันอยู่หันนะของเฮามันอยู่หัน
แฟนก็ แฟนคลับก็แฮงหลายแฮงนั่นแฮงถามหา
เดี๋ยวมีแต่ผู้ถามหา
เอาท่านผู้ชม
เฮาก็บ่กล้าไป
โชคดีถูกหวยรวยๆไปนำกัน
บ่บ่กล้าไปเนาะ
เพราะว่าเฮาก็ย้าน
เพิ่นได้เพิ่นว่าเป็นเลขสี่เป็นเลขหกเป็นเลขเจ็ด
คือคือย้านบ่ได้ย้านบ่ได้ย้านคนธรรมดาดอกย้านย้านจะมีเครื่อง
สี่หกเจ็ด
นะ
รางในแอบแฝงนั้น
แต่ว่าเราก็
กลับกันไปกลับกันมาเอาเนาะค่ะท่านผู้ชม
มันสิมาซุนเฮาแล้วมันสิอันนี้นะเฮาสิมาแก้เอามัน
จับใส่กันเอา
อืม
แก้ยาก
เอาเบิ่งอีกรอบค่ะ
ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆไปถูกหวยไปนำกันค่ะ
คือจังเจ้า ดูเราเลยดู